สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงในตอนที่เซียวเล่งนึ่งถูกพรากความบริสุทธิ์ไป และนับเป็นฉากที่ใครหลายๆคนทำใจยอมรับได้ยากครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ในตอนนั้นเอง เซียวเล่งนึ่งเห็นบิดาบุญธรรมของเอี๊ยก้วย ป่าเถื่อนเหมือนอันธพาลเลยไม่อยากแยแสสนใจครับ จึงเบือนหน้าไม่ตอบโต้ แต่มีคาดรู้สึกชาวูบขึ้นที่กลางหลัง ที่แท้นางถูกอาเวงฮงจี้เข้าใส่จุดที่กลางหลังแล้ว เป็นการลงมือที่รวดเร็วยิ่งนัก แถมเซียวเล่งนึ่งยังไม่ได้ระวังตัวอีกด้วย จวบจนเมื่อรู้สึกตัว คิดจะต่อต้าน ก็มิอาจเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้ว จากนั้นอาเวงฮงพันจี้เข้าใส่ที่เอวของนางอีกครั้งหนึ่ง พลางกล่าวว่าแม่นางน้อย ไม่ต้องรุ่มร้อน รอเราถ่ายทอดวิชาแก่บุตรเสร็จ จะมาปล่อยเจ้าทันที ตอนนั้น เอี๊ยก้วยกำลังคุ้นคิดจดจำเคล็ดวิชาพลังคางคกกับคัมภีร์เก้าอิม ที่บิดาบุญธรรมถ่ายทอดให้ รู้สึกว่าบางเคล็ดจะสับสนจนไม่เข้าใจ แต่บางคำมีความหมายที่ลึกล้ำพิสดารยิ่งนัก จึงเค้นสมองคุ้นคิดตีความ โดยไม่ทราบเรื่องราวของเซียวเล่งนึ่งเลย อาเวงฮงเดินเข้ามาจูงมือเอี๊ยก้วย แล้วกล่าวว่า พวกเราไปที่ด้านนั้นกัน อย่าให้อาจารย์น้อยของเจ้ามาได้ยิน เอี๊ยก้วยคิดว่าบิดาบุญธรรมมีจิตใจฟั่นเฟือน ไม่จำเป็นต้องโต้เถียงกับท่าน เขาจึงปล่อยให้อาเวงฮงจูงมือออกไปจนไกล เซียวเล่งนึ่งอ่อนละทวยลงกับพื้น ทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขัน นางคิดว่าพลังฝีมือของนาง แม้จะฝึกจนสูงส่ง แต่จะอย่างไรก็ขาดประสบการณ์ หลังจากถูกลีมกโชลอบทำร้ายแล้ว ก็มาถูกตัวประหลาดลอบทำร้ายอีก ดังนั้นจึงโคจรพลังเก้าอิม เพื่อคลายจุดให้แก่ตัวเอง นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทะลวงไปที่จุดหลายครั้ง แต่คิดไม่ถึงว่านอกจากจุดทั้งสอง ไม่มีวี่แววจะคลายออกแล้ว กลับยิ่งปวดชากว่าเดิม นางต้องตระหนกยิ่งนัก ที่แท้การจี้จุดของอาเวงฮงในครั้งนี้ เป็นหลักวิชาที่ส่วนกับวิชาในคัมภีร์เก้าอิม นางใช้วิธีของเฮงเต็งเอียงทะลวงจุด หวังจะขี้คาย แต่กลับถูกผูกมัดแน่นหนากว่าเดิมครับ ทดสอบอยู่หลายครั้ง รู้สึกว่าสองจุดที่ถูกจี้ไว้ปวดเล็กน้อย ยามนั้นไม่กล้าทดลองอีกครั้ง นางคิดว่าเมื่อคนวิกลจริตถ่ายทอดวิชาเสร็จ ย่อมต้องมาช่วยเหลือนางเอง นางที่ไม่เคยใส่ใจกังวลในเรื่องราวใดๆจึงไม่รู้สึกรุ่มร้อนและกระวนกระวายจึงนอนหงายดูดวงจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้าผ่านไปครู่หนึ่งพางพริ้มตาหลับไป เนิ่นนานให้หลังรู้สึกมีของมาสัมผัสหนังตาเบาๆนางที่สามารถเห็นในความมืดมิดดั่งกลางวันตอนนี้ถึงกับไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นที่แท้นางถูกคนผู้หนึ่งใช้ผ้าผูกตาเอาไว้จากนั้นมีคนกางแขนอุ้มนางขึ้นตอนอุ้มคล้ายดั่งมีความหวาดหวั่นอย่างยิ่งภายหลังก็เริ่มอุกอาจทีละน้อยจนกลายเป็นกำเริบเสบสาร เซียวเล่งนึ่งต้องหวาดหวั่นยิ่งนักหมายจะอ้าปากร้องขึ้นให้สุดเสียงแต่จนใจที่ถูกจี้จุดเอาไว้รู้สึกว่าคนผู้นั้นใช้ปากจูบนางที่แก้มเซียวเล่งนึ่งตอนแรกเข้าใจว่าอาเวงฮงพันใช้กำลังหมายข่มขืนนางแต่เมื่อใบหน้าคนผู้นั้นมาสัมผัสที่แก้มของนางกับเรียบลื่นไม่มีหนวดเคราแสดงว่าไม่ใช่อาเวงฮงแน่นอนนางต้องเสียวซ่านในใจอย่างยิ่งความหวาดหวั่นขวัญเสียค่อยผ่อนคลายลงและกลายเป็นความรักขึ้นมาแทนนางพันคิดว่าเอี๊ยก้วยที่ยังไม่สูญสิ้นจิตใจทารกมาหยอกล้อต่อนางรู้สึกว่าสองมือของเขายิ่งนานยิ่งไม่เรียบร้อยแล้วคลายสายรัดเอวของนางเบาๆเซียวเล่งนึ่งไม่มีปัญญาดิ้นรนเคลื่อนไหวจำต้องปล่อยให้เขากระทำตามความพอใจแต่ก็มีความรู้สึกที่ทั้งตระหนกทั้งปิติและทั้งเขินอายครับ เวลาผ่านไปสักพักเอี๊ยก้วยเห็นเงาร่างของคนผู้หนึ่งท่ามกลางหมู่ไม้ใบหญ้าเห็นเครื่องแบบนักพจน์สีเหลืองแวบหนึ่งสถานที่นี้ไม่มีผู้คนย่างกรายเข้ามาไฉนมีคนนอกอยู่ที่นี่ได้และยังทำตัวลับๆล่อๆแสดงว่าไม่อยากเปิดเผยตัวตนเอี๊ยก้วยรู้สึกสงสัยใจยิ่งนักเขาเร่งฝีเท้าตามออกไปคนผู้นั้นวิ่งรวดเร็วปานเหินบินดูจากด้านหลังเป็นนักพจน์จริงๆเอี๊ยก้วยจึงตวาดว่าผู้ใดกันมาทำอะไรที่นี่พันใช้วิชาตัวเบาพุ่งตามติดไป แต่นักพจน์พอได้ยินเสียงตวาดถามยิ่งเพิ่มความเร็วกว่าเดิมเอี๊ยก้วยจึงต้องเพิ่มกำลังขึ้นตามคว้าจับไหล่ของเขาแล้วง้างกลับมาที่แท้คนผู้นี้เป็นอี้จี้เพงศิษย์สำนักชวนจิน เอี๊ยก้วยเห็นเสื้อผ้าของมันหลุดลุ่ยไม่เรียบร้อยใบหน้าบัดเดี่ยวแดงบัดเดี่ยวซีดจึงตวาดถามว่ามาทำอะไรที่นี่อีจี้เพงเป็นหัวหน้าศิษย์รุ่นที่สามของสำนักชวนจินพลังฝีมือสูงส่งกล้าแข็งยิ่งนักปกติมีพฤติการเปิดเผยห้าวหาญองอาจสง่าน่าเลื่อมใสแต่ตอนนี้ถึงกับมีสีหน้าลนลานอ้ำอึ้งไม่อาจส่งเสียงตอบโต้ได้ เอี๊ยก้วยเห็นเขาหวาดกลัวจนปานนี้ นึกถึงวันนั้นที่เขาตัดนิ้วก้อยสาบาน คิดว่าอีจี้เพงไม่ใช่คนเลว จึงคายมือแล้วกล่าวว่า เมื่อไม่มีเรื่องราวอันใด ท่านก็ไปเสียเถิด อีจี้เพงหันมามองเอี๊ยก้วยอีกหลายครั้ง จึงลนลานเร่งฝีเท้าวิ่งออกไป เอี๊ยก้วยคำนึงด้วยความขบขัน นักพจน์ผู้นี้ลนลานราวสูญเสียวิญญาณ เป็นที่น่าหัวเราะยิ่งนัก แต่หารู้ไม่ว่าอีจี้เพงเพิ่งกระทำเรื่องราวต่ำทรามต่อเซียวเหล่งนึ่ง จากนั้นเอี๊ยก้วยกลับไปที่กระท่อม และเห็นในพุ่มไม้มีเท้าของเซียวเหล่งนึ่งโผล่ออกมา แต่แน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว คล้ายกับว่านางหลับไหลอยู่ เอี๊ยก้วยจึงเรียกหานางสองครั้ง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ จึงมุดเข้าไปในพุ่มไม้ เห็นเซียวเหล่งนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ และมีผ้าเขียวผืนหนึ่งปิดตานางเอาไว้ เอี๊ยก้วยรู้สึกตื่นเต้นสงสัยเล็กน้อย จึงแก้ผ้าผูกตานางออกมา แต่เห็นดวงตาของนางมีประกายผิดปกติ สองแก้มแดงเปล่งปลั่ง และมีทีท่าเอียงอายอย่างยิ่ง เห็นนางร่างอ่อนละทวยลง คล้ายกับถูกคนจี้สกัดจุดเอาไว้ เอี๊ยก้วยเข้าใจว่าคงเป็นบิดาบุญธรรมที่จี้จุดนาง ตามหลักวิชาโคจรย้อนกลับ มิเช่นนั้น ต่อให้เป็นวิชาจี้จุดร้ายกาจปานใด นางก็สามารถทะลวงจุดเองได้ ดังนั้นจึงทำตามวิธีที่อาเวงฮงถ่ายทอดให้เมื่อคู่ คลายจุดแก่เซียวเหล่งนึ่ง แต่มิคาด เซียวเหล่งนึ่งถึงแม้ถูกจี้จุดเอาไว้ ตลอดทั้งร่างอ่อนละทวยก็จริง แต่เอี๊ยก้วยคลายจุดแก่นางแล้ว นางก็ยังคงอ่อนละทวยอยู่ในอ้อมแขนของเอี๊ยก้วย คล้ายกับกระดูกทั้งกายละลายจนหมดสิ้นครับ และนี่ก็คือเนื้อหาที่บรรยายไว้ตามนิยาย ฉากที่เซียวเหล่งนึ่งถูกอีจี้เพงพรากความบริสุทธิ์ไปครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับฉากที่หลายๆคนยากจะรับได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ